สวัสดี
เออ
KFC
อืม
ผมจิตเพลแล้วอยากได้วิทยุ
วิทยุเอาไมวิทยุพัง
ตอบมาว่าไงคะ
ไม่อะที่พังเพราะอะไรเพราะมันช็อตแล้วไงเธอเข้าใจป่ะเออมันซ่อมไม่ได้จริง
ที่พังเพราะมันช็อต หมุนขึ้นไม่ได้หาขึ้นไม่เจอ
เออหาขึ้นไม่เจอ
เลยเอาตรงนั้นไม่ได้ทีนี้พอจะหมุนตรงไหนปุ๊บเพื่อนมาดักปุ๊บเอ๊ะเฮียขึ้นหายไปอีกแล้ว
เออขึ้นหายไปแล้ว
ก็เลยหมุนหาไม่เจอก็เลย
เลยไม่มีเพลงฟังเลย
ทุบแม่งทิ้งเลย
เออ <laughs> โอ้โหทุกแม่งจริงเลย
อันนี้ซื้อมา3 เครื่อง
เฮ้ยเพื่อน ทำไมถึงมันอารมณ์
อันนี้จะเปิดอีกปุ๊บวางไว้ปุ๊บ
เออ
ยังไม่ถึงเวลาก็เลยโอ๊ยแล้วเอาขึ้นไปอ่ะให้แม่งมันไปก่อนเลย
เออ เออ แล้วเธอไปทำพังได้ไงวะ
ก็พังไงเลย
เพราะอะไร
รำคาญพวกมาฟังแล้วก็มาเปิดขึ้นให้ออกไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
เหรอเออเครียดเลยใช่ปะ
พอวางไว้ปุ๊บไอ้คนนั้นคนนี้ก็มาหมุนขึ้นอ้าวเอาอีกแล้ว
อืมอืมอืม
เลยว่าช่างแม่งมันเราอยู่ได้เพราะอย่างบ้านเรานู่น
อืม
ไม่ใช่ที่อย่างแถวนี้ก็นาฬิกาห้องรับหนึ่ง
เซ็งเลยใช่ปะ เออตายเลยไม่มีวิทยุฟังเลยก็เลยเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่าน
เหลือ18 คน แฟนชุบไปแล้ว4 คนชุบไปแล้ว ไม่ใช่ไก่คือ
ใช่ป่ะ ใช่ไหมเพื่อน
โอเค
เนี่ยเพื่อนเขาวิทยุพังเขาไม่มีฟังไงเขาก็เลยเดินเพ่นพ่านไม่มี เพลงฟังไงเนี่ยชอบไหมชอบฟังเพลงไหม
โอ้ใช่ใช่
ชอบไหม
ใช่
ชอบก็บอกว่าชอบ ชอบ กินข้าวยังกินข้าวยัง
ยัง
ยังโอ้โหป่านนี้ไม่กินข้าว
เอ้ยเลยเลย
กินข้าวแล้วบอกยังไม่กิน
ตายแล้วเว้ย
ให้ตายเถอะ อืม มาทำยังไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวเธอรอฉัน เธอต้องให้ฉันถูกหวยนะถึงจะซื้อให้เธอได้อะ เพื่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้
ฮะใครส่งมาให้เธออะมีใครที่ไหนอะส่งมาให้อะ
เซเว่นดูค่อยเลย
เออใครนะ
ไม่มีแถวนี้คนเอาไปหมดแล้วของเอาใส่มาไว้จะหมดแล้ว
ฮะ ย่าเธอก็ส่งเฉพาะเงินให้กิน
ที่ไหนจะมีแถวนี้ก็จะบอกแล้วว่าเขาจะซื้อมาให้เองก่อนมานะแล้วก็พบกัน
เออ อืม แล้วไม่มีเพลงฟังเลยคนนี้เดินงุ่มง่ามงุ่มง่ามเลย
วันนี้วันที่ 12นี่เรื่องที่ไหนนี่เดี๋ยวค่อยสิ
อืม
มากินข้าวตรงนี้เลย
เฮ้ยลิศสงสารเพื่อนไหมไม่มีที่ยุฟังเนี่ยลิศ
ลำดีดิไม่สมองหูด้วยไม่รำคาญด้วยมีกูก็ทุบทิ้งไอ้เยี่ยไม่ต้องมายุ่ง
เออเหรออ๋อไม่หนุกหูไม่รำคาญเว้ย เออไม่ให้ลิศจะยุ่งเว้ย
มีกูก็มาฟังอยู่แล้ว
เออ
เอาให้เดินไปให้คนนี้กูยังไม่อยากไปเลย
เออ
อยากกูไปอยากกินกูไม่ไปบ่าย
เออแล้ววันนี้มันไม่ช่วย ไม่ไปช่วยไอ้หน่อยเก็บมะเขือเทศนะ
หมดแล้วมั้งค่ะเทศ
เออเก็บมะเขือเทศเดี๋ยวได้
ไม่เห็นชวน
ก็ต้องสะสมเงินซื้อวิทยุไง
ไม่จำเป็น
เอ้ย อันแรกดองอะไรนะมะม่วงดองเมื่อวานมะม่วงดองเออ เออผู้ใหญ่ปลาพาเก็บมะม่วงดองเอาไว้ดองขาย มะม่วงป่ะฝ่าจะรอดองครบมากี่เดือนวะเนี่ย กว่าจะได้วิทยุเครื่องนึงเนี่ย
ดองแล้วนี่
เออดองแล้วก็มันยังไม่ได้ง่ายๆ
ยังไม่สูงอ่ะ
มันประมาณ2 เดือนได้อ่ะ
อันนี้26นี่ครับ
เออ เองเลย เงินมีก็เอาไปกินหมดแล้ว
พวกมันคนจีนจะไปเปิดให้มันออกทำไมเดี๋ยวนี้
เออเงินมีก็เอามาเก็บแล้ว
ให้มันเปิดไว้อย่างนี้แหละให้เจ้าของ ทุกที่
เดี๋ยวยืมบาหลีมาบาหลีมันเงินเยอะ
โอ้ยบาลีกับผมอยู่คนละครึ่งแล้วนะบาลี
เฮ้ยบาหลีมันมีเงินเก็บเยอะนะ
แล้วแต่มันจะใช้กับบาลีเงินของมัน
เนี่ยบาหลีมันขนาดมาเก็บตังค์เลยมันอ่ะ
บัตรมันมี รู้จักอยู่
เออ บาหลีมันอิ่มจังตังอยู่ครบนะบาหลีอ่ะ
โอ้ยคนเรายืมครั้งเดียวยังยากครั้งที่สองใครจะไปให้ถึงนั่นวะ
ทำไม
คือมีบาลีอ่ะ
เฮ้ยบาหลีมันมีตังค์เยอะนะมันเก็บเงินนะ
บาลียังพูดมันก็พูดได้บาลีกับก็โง่
เออ
เพลงมีเปิดไปดิ
เออจะตายมันอ่ะ
วิทยุโทรศัพท์มีเปิดไปดิ
เอออิ่มจังตังอยู่ครบ
จะมารอวิทยุของ ทำไมอ่ะเปิดไปดิเพลงมีโทรศัพท์มีเปิดไปดิ
เฮ้ยวันนั้นน่ะฉันอยากจะให้FC ฟัง
ไม่ต้องให้
ไม่ใช่ฉันอยากให้ FC ฟังเธอเอให้ดู
FC นี่มันหน้าตายังไงอะ
ไปฟังก่อนดิเขา จะให้เนี่ย
แล้วบอกมาหน้ามากูยังไม่ให้เลย
ฉันอยากให้ เฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิวะกูพูดบ้าง
เกือบอะไรกูอยู่ของกูแท้ๆของมันอยู่ไหนวะ
วันนั้นเราเปิดหนังอ่ะเราเปิดเพลงใช่ป่ะแต่นี่ฉันน่ะเปิดให้ FC ดูไม่ได้ไง
อยากรู้ว่า FC มันเป็นไก่ตัวยังไงมันกระตั้งกระตั้ง
เออ เออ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  KFC หน้าตาเป็นยังไงมึงพูดอย่างนี้กูตอบไม่ถูกเลยว่ะ
ตัว
ฉันอยากให้เขาดูภาพเธอเต้นไงแต่นี่มันมีเสียงเพลงอะไรให้ดูไม่ได้ไง
ตัว ขนาดนั่ง นี่ไง
ว่าเธอเต้นงามจะเต้นน่ารักเชียร์
เต้นไม่ดีหรอกเพราะไอ้อูต้องเปิดเพลงไงเปิดแล้วมากูไม่ได้ต้อง
จะให้ FC ดูไม่ได้ดิมันมีเสียงเพลง
ไปตรงนี้ดีกว่าแต่ถ้าเขาก็ไปออกกำลังกายข้างหลังไปเต้นอยู่คนเดียว
เออเออ
เรากินส้มตำกินข้าวกันนะ
เออใช่ เดี๋ยวไว้รออีกเครื่องนึงก่อนนะต้องรอให้น้องบีมาก่อนทำอีกเครื่องนึงเนี่ยป้าย่าจะให้ดูภาพเขาเต้นแต่นี่ให้แต่ต้องปิดเสียงเพลงนิดนึงเพราะว่าเราทำคลิปไปเฉยๆนะแต่มันเอาลงให้ไม่ได้มันมีเสียงเพลงเนาะเดี๋ยวช่องปิว จะให้ดูภาพเขาเต้นนะเขาใส่ชุดแบบแดนเซอร์เลยสวยมากเลย นี่เรา จะให้ดูรูปภาพเดี๋ยวรอให้น้องบีมาก่อนทำคลิปเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องที่ป้าย่า ไลฟ์อยู่เครื่องนี้นะ เลยให้ดูไม่ได้เดี๋ยววันหลังจะให้ดู ภาพเขาเต้นแต่ไม่มีเสียงเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวช่องปิว นะคะจะให้ดูเขาเต้นน่ารักมากเลยแหละของคุณสังกิตอ่ะ ตอนนี้เขาหน้าเงาอ่ะเขาจริงเขาก่อนเขาจะ อะไรเขาจะต้องมีเดินถือวิทยุเครื่องหนึ่ง <laughs> วิทยุอาการไม่ดี อาการแย่แล้ว อาการวิทยุก็เหมือนคนหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะเพื่อน เออ นี่ลมณ์ดีนะอารมณ์ดีปะ ไปเดี๋ยวเฮียนัทมาเอออารมณ์ดีมั่งดิเออเธออย่าเหวี่ยงเนี่ยมันวันหนึ่งพูดดีๆมั่งอะไรเงี้ยมันต้องเหวี่ยงไม่อะไรอ่ะ
ดี
ย่า เฮ้ยวันนี้เราจะไปชะอำไปกับเราปะ
ไป
ไปไหมมึงทำงานได้ไหมถามจริงถ้าไปข้างนอกอ่ะ
ไม่เคยให้ไปทีอู้กูไม่ให้กูไปที
ไม่เธอจะสัญญาฉันก่อนเดี๋ยวเธอทำงานได้ฉันจะให้เธอไป
ก็ได้แล้วมาชวนเจ้าก็ไปทำเขาก็ทำได้แล้วก็เวลานอนไม่ต้องมาชวนเขาไปนอนเวลาน้องนอนเขาก็นอนทีเดียวไม่ได้ไง
เออ เออทำงานได้ไหม เออ
อันนี้ไม่รู้เลยโอ้ยไป
ไอ้สัญญาก่อนว่ามันจะไม่มีปัญหาถ้าออกนอกบ้านถ้าไม่งั้น
ก่อน ไปชะอำนี่ไปที่ไหน
ไปชะอำไปพูลวิลล่าไงไปไหม
ไปจริงหรือเปล่า
ไปจริงไม่แล้วเธอทำงานฉันได้ไหมต้องไปทำงานนะที่ไปเนี่ย
ไปได้แล้วจะเป็นเดี๋ยวชวนคุยดิจะไปที่ไหนใครมั่ง
ไม่ เออก็มีฉันมีอุ๊งามีน้องบี
ไม่เชื่อหรอกไปชะอำ
มีโกตองรอโกตองมาก่อนไม่พูดตรงๆทำได้ไหมถ้าท่านทำได้แกรับปากฉันฉันจะให้แกไป มันขึ้นอยู่กับฉัน
ก็แล้วแต่ถ้าจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ถ้าไปแล้วก็ทำ
เออ ไปต้องช่วยงานฉันนะ
ไม่ได้ก็อย่ายุ่งฮะ
ช่วยงานฉันนะ ถ้าไปกับฉันนะต้องช่วยงานฉันนะ
เออเราก็ต้องมาก่อนแล้วกัน
เออถ้าโกตองมาเดี๋ยวไปกันถ้าโอเคว่าทำได้ฉันจะให้ไป เข้าใจป่ะเพราะออกนอกบ้านเนี่ย มันไม่ใช่
ก็ต้องยังไม่มาวันนี้เรื่องวันไหน
ง่ายๆใช่มาวันนี้ไงขับรถให้ไงแต่นี่ว่า
ก็ต้องมาวันนี้
ใช่
ยังไปไม่ได้ถ้าโกตองมาว่าน้องสาวจะมา
ไม่ก็ต้องขับรถให้
น้องสาวจะมา วันนี้นัดกันมาวันที่6เนี่ยมันฟังอยู่เนี่ย
ไหน
มันอยู่ใกล้ๆอยู่แถวตรงไอ้
เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
ตลาด วันนี้น้องสาวจะมาเยี่ยมเดี๋ยวตังมาให้ใช้ใช่ใช่เพราะอยู่นี่ไปก็ไม่ได้ถึงจะอำแน่เพราะว่าไม่มาหรอก
จริงอ่ะ วันเนี้ย ไม่เห็น <coughs> ไม่เห็นหลานแกบอกฉันเลย
จะบอกได้ไง เขาไม่มีโทรศัพท์
อย่าว่ามีอะไรหลานต้องโทรมาหาฉันก่อน
น้องสาวกับหลานก็มีอะไรเขาก็ต้องเก็บเจ้าไปก่อนนะ
เออ เอ้ยหลานเขามีอะไรก็ต้องบอกฉันก่อนก่อนจะมาเนี่ยยังไม่เห็นเขาโทรบอกเลย แล้วแกรู้ได้ไงโทรศัพท์มีเหรอ จะเอาคุยกับใครอ่ะ คุยเครื่องไหน
คุยกับลุงปานี่
คุยกับลุงปา
คุยกับนายกับลุงปากับหมูนี่
เหรอ
กับโกตองกับติ๊กรู้กันอยู่
ไม่จะไปไม่จะอำถ้าไปฉันจะให้ไป
ให้มาซะก่อนเถอะถ้าจะเอาตองมาจะได้ไปจะได้เตรียมผ้า
แต่ไปต้องไม่ทำงานนะทำไมทำงานไม่ได้นะ
ก็บอกคนอื่นไปเถอะถ้าเขาทำงานมาเป็น
จะไปไม่เล่าเขาไป
ไม่ไปไปทำงานไม่เป็น
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นเหรอ
ไปแล้วมาดึงแล้วเอานั่นเอานี่ไม่คนอื่นไม่ทำ
แล้ว พอฉันจะพาไปทำแกก็ไม่ไป
ทุกคนทำงานไม่เป็นทุกคนจะเดินอยู่เงี้ยเพราะยัง
จะเดินทำไมเล่า
เอา คนทำ
เฮ้ยงานง่ายๆฝ่าถู
ก็เป็นก็ไม่โดนก็ทำ
เออไปต้องทำงานดิ
ไม่ได้ถ้าไปเสียเนี่ย
ฝ่าถูไงไม่มีอะไรหรอก
ตรงไม่มาหรอกตอนยากเงี้ย
งานฝ่าถู
คนผมก็เข้าต้นหมดแล้วสามคน
ไม่โอเคหรือเปล่าพูดถึงโอเคเปล่า
ไปเมื่อไหร่ให้กูลงนั่นทุกที
ไม่ให้ลงไม่อันนี้รับปากเอาโอเคเปล่าถ้าแกไปถ้าแกรับปากว่าทำได้ฉันก็จะให้ไป
ยอมไปโลดไม่ไป เนี่ยจะไปที่ไหนปุ๊บ
เออ
ไปขอลุงป้าก่อนเอาก็ไปเลยลุงป้าเออ
<laughs> เออ อันนี้ไม่ต้องนี่
ต้องเอาคนพอคนที่ไปเลย
อันนี้ฉันอนุญาตเองเพราะฉัน
ไม่ได้ไปแล้วไปทำแล้วมาชวนพูดถ่ายรูปอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเดินลงมา
อยู่ฝ่ายปกครอง เออ ไม่ถ้าแกบอกว่าแกทำได้ฉันก็จะให้ไปไง
อีอ้อมก็ไม่ทำ
ไอ้อ้อมไม่ได้อ้อมยังไม่ออกไม่ได้อ้อมอยู
อีน้อยก็ไม่ทำเวลาไป่
ช่วยในบ้านได้ออกนอกบ้านไม่ได้
คนเดียวนะ
ไปด้วยกันดิฉันก็ไปด้วยดิไง
สองคน
เออ
บอกบินไปโลด
ไอ้อุด้วย
ไปได้แต่ว่าเวลาไปนี่เจ้าชอบทำพูดเวลาค่อยทำงานเนี่ยเขาบอกให้ไปทำอะไรแล้วเจ้าเดินตามมาทุกคนก็ต้องเดินไปทำตอนนี้ก็ยังทำได้แต่ว่าเจ้าชอบพูด
จาระบีด้วย เออ ไม่จะไปได้ไหมล่ะ
ไปยังไม่ได้วันนี้น้องสาวจะมาข้างหน้าอาจจะชอบไปกินข้าวแล้วน้องบ้านเพื่อนลุงไปนี่ก็จะมาทักสวัสดี
มึงรู้ได้ไงว่าน้องจะมาเขาไม่เห็นโทรบอกฉันเลยรู้ได้ไง
เขาจะบอกเจ้าได้ไงเจ้าไม่ให้ค่อยโทรศัพท์สักที
อ้าว แล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาจะมา
ไม่บอก
ถ้าแกบอกไปฉันจะพาไป
ที่แรกเขาจะมาตั้งแต่30ค่อยว่าเขาดาวกับเจ้า
ถ้าแกจะไปฉันจะพาไปไงชะอำ
6 ทุ่มไหมเขาว่า
เออ
รอ200ไหมรออะไรค่อยว่าเอ๊ะไอ้ผู้บอกยังไงก็จะบินกลับสุวรรณภูมิเนี่ยแล้วก็จะลงหาน้องชาย
เออ แล้วมันคุยให้มันเรื่องเดียวกันกับฉันสิวะ
ไอ้ยามันอยู่แถวนี้เราบอกว่าถ้าจะไปชะอำนะให้ถึงตรงนี้ก็จะอำไว้ก่อน
แป๊บเดียวมึงไปสุวรรณภูมิอีกแล้ว มึงจะขึ้นเครื่องอย่างเดียวเลยเนี่ย
นะลุง
เออมึงลงจากเครื่องก่อนอย่าเพิ่งขึ้นเครื่อง
ขึ้นแต่ว่ายายแดงผู้ค่อยมีทุกค่อยชุบไปแล้วเดี๋ยวแต่ทุกค่อย18 คนยังไม่ชุบเนี่ย
เออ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 
20 กว่าคนแต่ว่าน้องสาวมันโทรมาว่า
ไม่
มึงให้ไปวันไหนมันถึงว่าหลังปีใหม่แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนใช่
เดี๋ยวก่อนถ้าเจ้าจะไปถ้าเจ้าจะไปเดี๋ยวฉันอนุญาตให้เจ้าไปถ้าเธอว่าโอเคไหม
รู้อยู่แต่ว่า ไปได้แต่ว่าถ้าไปทำงานนี่ต้องให้ทำไม่ใช่มันมาเอาเป็นบ้าเป็นบอกกาแฟไปกินอย่างเงี้ยไม่ดี
เออเหรอแหมรู้ตัวเหมือนกันเนาะแหมกาแฟไปกิน
ทำนี่คือว่า
จะไม่เคยให้แกกินมีแต่แกแอบกิน
ฟัง บักตองมานี่อย่าเพิ่งขนไปหลายคน
เออไป
ทางออกกูที่จะอำเน่ะกูจะไปเฮ็ดงาน
แค่สี่คนไปแค่สี่คนมีฉันมีแกเนี่ย
กับตอง
โกตองแล้วก็น้องบีจาระบีอ่ะจะมีแฟนไอ้บักโยอ่ะ
บักตองไม่มาหรอก มันโทรมายังอ่ะ
เออโอเคไหมโอเคไหมเนี่ยหนิงมันบอกโอเคเลยเนี่ย
รู้
เออรู้ไอ้มะเก่งขำมะหลายคำนะป้าเนอะ
หลาย
เนี่ยเก่งหลายคำแล้ว
ก็โทรไปทำ
ไปย่าไม่ขำอะไรหรอกเออ
จะอำไปทำอะไรอ่ะ
ฮะฮะไปฝาดถูอย่างเดียวเองแค่นั้นแหละเดี๋ยวฉันรดต้นไม้
ถูแล้วเล่นถูไปแล้วไปนอนเว้ยไม่ไปหรอกห้องอะไรอย่างนั้น
ไม่ได้ไปนอนไปทำแป๊บเดียวก็กลับจะไปไม่เล่าจะไปจะชวนไปเออ
อ๋อไปแล้วกลับมาใช่ป่ะเออได้ถ้าไปแล้วทำความสะอาดได้เอาไม่กวาดไม่ต้องเอาไปอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเคเปล่า เอาตัวไปอย่างเดียวของที่นู่นมีหมดแล้วถ้าเธอรับปากว่าเธอทำได้ฉันเนี่ยเอาไปฉันไม่หลอกหรอกฉันไม่เอาไอ้หน่อยไปหรอก ไอ้หน่อยมันนิสัยไม่ดีไง
ไหนดีแต่ว่าหน่อยไม่ไปหน่อยเหนื่อยหน่อยอยู่นี่แหละเดี๋ยว
เออหน่อยมันต้องมาเก็บมะเขือเทศ
ค่อยเอามาธนาคารอ่ะ
มันชอบมีปัญหาเธอฉันไม่เอามันไปคู่กับเธอหรอก เพราะไอ้หน่อยมันชอบสร้างปัญหากับเธอไงฉันไม่เอามันไปหรอกเออให้มันอยู่กับผู้ใหญ่ปานี่เลยแหละเก็บมะเขือเทศฉันเอาเธอออกไปข้างนอกไปไหมล่ะ
เดี๋ยว ไป
เออไปโอเคฉันจะไม่โกหกเธอหรอกครั้งเนี้ยจับมือเลย
นู่น เก็บประเทศ
เออมึงจับมือโอเค
ไม่ได้เก็บประเทศนะข้างนอก
เออไม่ต้องเก็บเออให้หน่อยเก็บคนเดียวเดี๋ยวเธอไปทำงานกับฉัน
มีอ้อมมีอุแล้วก็เล็กแล้วก็พี่ยาย่า
เออ
แล้วก็โกตอง
โอเคนะรับปากแล้วนะฉันจะพาไปคือไป
ไม่เราต้องไปกันเองตองไม่มา
เออก็ต้องขับรถให้เราก็ต้องก่อน
บอกต้องจะขับคันไหนไป
นี่คันนี้
แล้วตู้แล้วลุง
เออรถตู้ไปดิ
มันถือไม่อยู่ดูดิ
เออ
ต้องเอารถ หนึ่งไหมเออต้องเขาไปทำงานอายุ
เออไม่ต้อง คันนู้นไม่ได้คันนู้นคันกระทางเขาไว้ไปขนไม้ขนอะไรเหรอเอาคันนี้ไปเดี๋ยวรอโกตองมาก่อน
เออเอา อันนี้มานะเอาก่อนนะ
เออเราก็ตองมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวพันพาไปทำ
น้อยอยู่บ้านอยู่
เออช่วยกันทำงาน
นี่
เดี๋ยวฉันจะได้มีคลิป
น้อยอยู่นี่
ให้ FC ได้เห็นว่าฉันพาเธอไปจริงๆแล้วดูว่าเธอทำงานให้ฉันได้ไหม
เนี่ย
จะลองทดสอบดูว่าจะเราออกไปออกนอกบ้านแล้วจะเป็นยังไง
มึงเชื่อกูไหม อันใช่ไหมใช่ไหมมาเอาใช่อะไรกูตรวจบ้าน
นะเออจะลองดู เออเออ
เยี่ยวมันเดินมา
จริงไหมจริงไหมหนิงจริงไหมลูก เออถูกเห็นไหมหนิงเนี่ยมันรู้ก็ถูกเลยรู้เรื่องหมดเลยถูกเนี่ย
เออสอง ที่เรียกบอก
เออ
กูดูว่าเอาไม่ก่อนไหม
เออ เออเออ
มึงเคยพากูเดินกลับมาไหมเออ
เธอทำงานเป็นอยู่แล้วฉันรู้
นะแล้วตายแล้วของกูตายแล้วของกู
ฉันจะลองทดสอบ สมองเธอฉันจะลองเธอออกไป ควบคุมกันข้างนอก งานนี้ฉันจะต้องเหนื่อยอีกรอบสองแน่ทั้งงานทั้งคนเลยงานเนี้ย
นี่
งานไม่เท่าไหร่คนเนี่ยสิ
เรื่องบอลกูได้หรอวะ นี่จะไปกวาดบ้านมัน
เออเออเออ
โอ้ยกลับมามัน
เออเออเออ
เกี่ยวเพชร
เออเธอเก่งอยู่แล้วฝาดบ้านถูบ้านนะเธอเก่งอยู่แล้ว
แต่กูต้อง กินยากู
เออเดี๋ยวจะพาไป
เก่งอยู่ตัวแต่ตายลงกูบอกว่า
เออ พาเอาไปออเดิร์ฟข้างนอกที่ว่าทำงานนอกบ้านจะได้เรื่องเหมือนอยู่ในบ้านไหมจะลองทดสอบดูดิ
กวาดบ้านตรงนี้ กูกวาดยอมบอกลง
เออ เออเออ
กูไม่กวาดปุ๊บเอาตายลงเอาตาย
เออ เออเออ มึงจะขำอะไรของมึงเนี่ย
เอา
จะขำเพื่อ
มันจะตายลง
วันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีเดี๋ยววันนี้ป้าย่าจะลองทดสอบสมองเขาดูว่าเขาจะทำงานนอกบ้านได้ไหมจะลองไปควบคุมดู
เอามา ป้า ต้อง ไป มือนั่งมือเดียวอยู่ไป
จะลองดูวันนี้ เขาไม่เคยเอาเขาออกนอกบ้านนะคะเขาจะอยู่เพราะทำในบ้านอย่างเดียว
ผมต้อง ไป
แต่วันนี้จะลองดูอะ
ที่ไปกับแม่
สักยกหนึ่งก็ยังดีอะวันนี้
เห็นว่าจะบอก
เหนื่อยทั้งงานทั้งคนแน่เลยงานนี้เดี๋ยวจะลองดูก่อนว่า
งานไปแล้วเราที่ทำไปวัดด้วย
จะโอเคไหมจะไม่โอเคก็ รอ ดูตอนต่อไปนะคะ
ไม่บอก
มันไปแล้วอารมณ์ดีมันจะหัวเราะอย่างนี้แหละเพราะไม่มีวิทยุฟัง
ไม่ใช่ไม่ว่า
<laughs> มันจะนั่งอย่างเงี้ย
แต่กูต้องมาเนี่ยมัน
เออพูดทั้งวันเฮ้ยเพื่อนถามจริงเหนื่อยมั้งไหมเหนื่อยมั้งไหมเหนื่อยไหม
เอา กูยังไม่เอาให้กด
เฮ้ยเพื่อนถามหน่อย
จะตายจะบอก
มึงพูดคนเดียวกันหัวเราะคนเดียวมึงเหนื่อยไหมเนี่ย
กู
ฮะ
อารมณ์
เหนื่อยไหม
กู
เออ
กดมัน
เออ
ไม่กด
ไปแล้วไปแล้วมึง ไปหมดแล้ว
ไม่ได้นะ
เออเออ
กวาดใช่ไหมพี่
เออ
กวาดอะไรเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่คุยกับเขาหรือให้เขาอยู่เฉยๆ
เอา ไปถ่ายอีอ้อมไป
เนี่ยเขาจะคุยของเขาคนเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเราได้กระตุ้นสมองเขาที่ว่าเล่นทำไมแย่เล่นสมองให้เขามีอารมณ์มีอะไรเนี่ยถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
มันกิน มันก็ไม่กูทำ ป้าบอกว่าอะไรลูก
เนี่ยบางคน FC อยากรู้ไง
ได้แล้วมันก็ออกจากแกเอากวาดบ้านอยู่มา
เนี่ ยคุยคนเดียวนะไม่มีใครคุยกับเขานะเนี่ยเขาคุยคนเดียว
ไปถ่าย ไปบอกยอม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะคุยคนเดียวอย่างเงี้ยนึกบอกสิว่า
ไปบอกอีอุ้มไปลอง
ทำไมถึงเราถึงได้กระตุ้นเขา
อุ้มไปแล้วไอ้เจ้า
เนี่ยให้เห็นด้วยนี้
ไปคุยกับ
ถ้าเราไม่เล่นกับเขาหรือคุยกับเขานะเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
อุ้มไปกวาดบ้าน เอาไปกวาดกลับ
เนี่ย
ต้องบอกว่าต้องนั่งดูจ้ะดูทุกอย่างดูจ้ะไม่ดูจ้ะกูจำนี่
เนี่ยเขาจะคุยคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่มีวิทยุฟังเขาจะนั่งอย่างเงี้ย
เอาปลากันฟักกินนั่งกูไม่กินกูเก็บมากินได้จนเสร็จจนเสร็จทีนี้ไม่ใช่เอาไปขายในตลาดวะ
ทำไมเราถึงได้เล่นกับเขากระตุ้นกับเขา
ถ่ายรูปไปถ่ายอ้อม
เนี่ยก็จะเป็นคนอย่างนี้
เอากลับเจ้า
เนี่ย
เอาเจ้าจะบอกบ้านพี่สาวไปตอนนี้
เขานั่งคุยคนเดียวนะไม่มีใครคุยกับเขานะเนี่ย
ก็จะไม่เสร็จที่สองเนี่ย
เออ
มากูพูดอะไรนะ
เออ
จะไปพี่เวลามึงไปเนี่ยมึง
เขาจะพูดอย่างเงี้ยเป็นจุเป็นตะน่ะเหมือนคล้ายๆว่าคำโบราณพูดเนาะ
บ้านมึงซื้อขนมใช่ไหมเอาว่า มึงไงนี่นะ
ผีเจาะปากมาพูดไงอย่างเงี้ย
แกเอารูปมาถ่ายเอาที่เห็นไหมที่จอดก็จะจอดกูอยู่ได้แล้วแก
เนี่ย คุยคนเดียวนะเนี่ยไม่ยากอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันจิต มึงกู
ไอ้เพื่อนนึกก่อนมึงคุยกับใครวะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่แกคุยกับฉันนะป่ะฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ยแกเห็นฉันไหม เห็นไหมเนี่ย
กูที่เวลากูยังบอกแล้ว
เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วหมอเขาเป็นอย่างเงี้ยนึกบอกว่า
กูจะได้เกี่ยวกันว่า
ถึงอยากรู้ไงว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเป็นยังไงเนี่ยให้เห็นแล้วเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่คนเดียวให้อย่างเงี้ย
โยก็ไม่อยากคุยกับเจ้าว่า
เออ
โยไม่อยากคุยมาเขาต้องว่าจะไปช่วยก็จะคุยอย่างเดียว
เออ มันคุยกับกูเปล่าวะเนี่ย
ต้องวิ่งหลบไปหลบไปถูกใจด้วยเลย
มันคุยคนเดียวเนี่ยป้า
ก็ต้องไปแอบดูเจ้าจองมันกูจะโกรธ
นี่แกเห็นฉันนั่งอยู่ตรงแกไหมเนี่ย
ไม่ไอ้ไปถ่ายรูปพี่อ้อมเขาจะเป็นคนกวาดก็ได้แต่ที่
เออ เออ
พี่อ้อมกลับมา
อ่ะ มันก็ไปเป็นตุเป็นตะ
ฉันกวาดกองไว้หมดเลย
เออหนิง
ไปถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปชมวิวก็ชมวิวเลย
ใช่ไหมหนิง ใช่ไหม ใช่ใช่หนิงบอกใช่
เราค่อยพาขี่รถลงนู่น
เออเออ
รีสอร์ท
คนใหม่นี่ก็ชื่อหนิงนะเขาชื่อหนิงแต่หนุ่งหนิงกลับบ้านไปแล้วคนนี้ชื่อหนิง
ยังไม่เสร็จตั้งวันนี้ มันไม่กวาดทุกคืน
เออโอเคโอเค
เอ้ยไปด้วยไปถึงเดียวลุง
โอเค